สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่เกม Ghost of Tsushima กันเนาะ ก็หลังจาก live stream ไปนะครับ จริงไลฟ์ก่อนลงเนื้อเรื่องเพิ่มด้วยใช่ไหมเออนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละถือว่าเก็บหมดแล้วนะครับ แล้วผมก็ไปตีป้อมมาเองเรียบร้อยแล้ว เออ มันอดใจไม่ไหวดิใช่ไหมสองป้อมเนี่ยนะครับอืมโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะทำ quest เนื้อเรื่องกันต่อ ซึ่งตอนนี้เราก็น่าจะได้สิ่งที่เรียกว่า grappling hook แล้วปะ
ユナに話を聞いてみねば。
ข้าควรไปถามยูนะเดี๋ยวมีข่าวอะไรหรือไม่
昔、夕日が沈む中、
โอเค
はるか向こうに鬼の姿。
เออ เอาล่ะ เอาอยู่นะอยู่นี่
あの人が野営を叩いて守ってくれる。
俺の話を広めておるな。
เจ้าเล่านิทานอีกแล้วเหรอ
聞きたい言葉を言ってやるのさ。
ก็แค่พูดในสิ่งที่พวกเขาอยากได้ยิน
噂は広まってるよ、クロードの。
บางคนเรียกเจ้าว่านักรบปีศาจแล้วด้วย
お主が言い始めたデタラメではないか。
เพราะเจ้าเป่าหูพวกเขาเดี๋ยวสิ
クロードの力を信じてみんな村に残ってんだ。
คนพวกนี้ยอมยอมอยู่เพราะความเชื่อของตัวเอง
武士の力ではないのだな。
พวกเขาควรเชื่อในซามูไรมากกว่า
武士とクロードさ。
สำหรับพวกเขาเจ้าคือทั้งสองอย่าง
叔父上が自由になれば、
ท่านชิวระเป็นอิสระเมื่อไหร่
皆おとぎ話から目を覚ますぞ。
พวกเขาจะได้เลิกเชื่อเรื่องเล่าพื้นบ้านเสียที
どうかな。
ก็คงใช่แหละ
タカは仕事に精を出してるよ。
ทากะกำลังคร่ำเคร่งทำงานที่เจ้ามอบหมายอยู่อะ
あんたのために必死だ。
様子を見に行くとするか。
เขาไม่อยากให้เจ้าผิดหวัง ไปดูความคืบหน้าหน่อยแล้วกัน ยังไม่เสร็จนะถ้าพูดอย่างเงี้ย
志村様を助けるのに手を貸してくれる人は
เจ้ากำลังมองหานักรบเพื่อช่วยเหลือลุงเจ้า
見つかった？
まあな。
อยู่สินะ
石川先生と足立雅子殿が生きておいでだ。
ได้มาบ้างแล้วอาจารย์ชิคาวะกับ ท่านหญิงมาซาโกะ
お二人とも人を追っていらっしゃるが、ご助力くだされ。
อาดาจิยังไม่ตายทั้งคู่ต่างก็มีเรื่องลำบากที่ต้องจัดการในส่วนตัวนะ
年寄りの弓取りとやもめの武士、
มือธนูกับ
それで足りるの？
หญิงสูงศักดิ์เหรอ ท่านแน่ใจหรือว่าเท่านี้เพียงพอ
末笠衆にも会いに行った。
ข้าได้เจ้ากลุ่ม
頭は古い馴染みであったぞ。
โรนินหมวกฟางมาด้วย ปรากฏว่าหัวหน้าใหม่เป็นเพื่อนข้า
じゃあ
เพื่อนเก่าข้า
人手は十分に集まったんだ。
ก็ฟังดูเหมือนเจ้ารวบรวมกำลังได้พอนะ
お主はどうする？
เจ้าจะมาด้วยไหมล่ะ
さあね。
ไม่รู้สิ มันก็ยังดูน้อยอยู่ดีนะเนี่ย แต่คงไม่ได้สู้กันแบบตัวต่อตัวขนาดนั้นนะครับ น่าจะผู้คนที่มาน่าจะ
任せな、タカにゃ。
ช่วยข้าหน่อยได้ไหมข้าจัดการเอง
話は後で。
ไปหาทากะเถอะ โอเค เออ น่าจะแบบว่าคอยล่อความสนใจอะไรเงี้ยแล้วเราแอบเข้าไปช่วย
縄の先に
นี่คือตะขอที่ผูกเชือกไว้ตรงปลาย
鉄の鍵を仕込みました。壁登りや谷渡りに
เออ ท่านสามารถใช้มันปีนกำแพง
役立つかと。
หรือโหนตัวข้ามอุปสรรคได้
丈夫なのか。
มันรับหนักได้ใช่ไหม
手前で試しました。
ข้าทดสอบเองกับมือแล้วขอรับ
おすすめを鍵縄です。
ข้าเรียกมันว่า คังงินาวะ
良いものだな。
ยอดเยี่ยม
借りができた。
ข้าขอบใจเจ้ามาก
いえ、
เอาไม่ไม่ขอรับ
とんでもない。
นี่เป็นของขวัญ
俺は姉さんと
แค่ข้ามีพี่สาว
家と
มีบ้านมีชีวิต
鉄だけで満足なので。
เพียงพอแล้วขอรับ
痛み入るぞ。
ขอบใจนะทากะ
ジン、
หืม
どこにいる？
จีน เจ้าอยู่ไหนเนี่ย
龍造。
ริวโซเหรอ ริวโซมาทำอะไรที่นี่วะ
ジン、
จีน
出てこいよ。
จีนสาขาอยู่ไหม
誰か武士を見てねえか。
มีอะไรซามูไรไหมเนี่ย
ここにいるんだろ。
เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว
四方を探し回ったんだぞ。
<laughs> อะไรของมันวะ เข้าออกตามหาเจ้าเสียทั่วเลย
仲間が猛虎に捕まっちまった。
พวกมองโกจับนักสู้ที่ฝีมือดีที่สุดของข้าไปหมดเลย
叔父上の救出が難しくなるな。
ข้าของพึ่งพวก
ジン、手を打たないと仲間がやられちまう。
จินถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างคนของข้าจะตาย
叔父御も囚われのままだぞ。
และท่านลุงของเจ้าก็จะถูกกักตัวอยู่ในนั้น
場所は？
พวกเขาอยู่ไหน
矢立砦の近くだ。
ถูกขังอยู่ที่ป้อม
よし、わかった。
ยาตเตะ ก็ได้ริวโซ
策を考えてみよう。
ลองดูว่าเราทำอะไรได้บ้าง เอาต้องไปช่วยก่อน นี่ถือว่าได้ลองใช้ตะขอเลยปะ เนี่ยตะขอเหล็ก คือไม่ค่อยมีเหล็กครับ ต้องเลยต้องขอ เฮ้ยอะไรอะ แต่แต่เราก็ต้องขอเหมือนกันนะ <laughs> เฮ้ยผมไปอัพดาบมาแล้วหรือเปล่าวะจำไม่ได้แล้วเลยงงแล้ว
手下は砦の近くだと言ったな。
เจ้าพวกเขาอยู่ในกรงใกล้
どこかわかるか？
ああ、実は砦の中の檻だ。
ป้อม อ๋อที่จริงแล้วก็อยู่ข้างในข้างในป้อมเลยนั่นแหละ
砦は崖の上、
บนยอดผาน่ะ
いかにして助けるつもりだ。
แล้วเราจะช่วยลูกน้องของเจ้าได้อย่างไร
戦えるやつはまだ残ってる。
ถ้ายังมีลูกน้องที่ไม่โดนจับเหลืออยู่บ้าง
近くの四つ地で待たせてんだ。
รอพวกเราอยู่ที่ทางแยกใกล้ๆนี่แหละ
足りると良いがな。行くぞ。
เราก็ต้องมีคนเพิ่มนำค่าไปเลย เอ๊ะผมอัพดาบมายังนะ นี่ไง อัพอันนี้เต็มแล้วครับ แต่ว่าอันนี้ ขาดเหล็กกับเหล็กกล้าอยู่นะ อืม
手下はなぜ捕まった？
ลูกน้องเจ้าถูกจับได้อย่างไรกันล่ะ
あの地図覚えてるか？
จำแผนที่ที่เจ้ามอบให้ข้าได้ไหม
補給路が記されておったな。
แผนที่มีเส้นทางเสบียงมองโกเจ้าพบเสบียงใช่ไหม
飯はあったか？
ああ、
พบสิ
万平付きだったけどな。
แต่เสบียงมีการคุ้มกันอย่างดีเลย
なれど精鋭を連れておったのだろ
ลูกน้องมือสมัครเจ้าก็รับมือไม่ไหวเลยน่ะ
まんまと生け捕りにされちまった。
ไอ้พวกระยำมันพวกนั้นมันลุมเราสิ
逃げ延びたのは俺だけだ。
ข้าเองก็แทบเอาตัวไม่รอดเลย
う。生きておるとなぜわかる？
แน่ใจว่าลูกเจ้าลูกน้องเจ้ายังมีชีวิตอยู่อะ
ゆうべあいつら歌ってたんだよ。
うん、
เมื่อคืนได้ยินเสียงพวกเขาร้องเพลงกันอะ
蒙古が歌を許したとは。
น่าแปลกใจที่ไอ้พวกมองโกยอมนะเนี่ย
意外だよな。
ข้าเองก็เหมือนกัน
上手だったのだろう。このまま浪人をやめてはどうだ。
พวกเจ้าร้องเพลงเก่งกันเหรอ หากินทางนั้นดีกว่าเป็นหารับจ้างนะเนี่ย
好きでやってるわけじゃねえ。
เฮ้อ
刀比べで負けたからだよ。
ข้าก็ไม่มีทางเลือกนักหรอก มันมีแค่ทางเลือกเดียวนะหลังจากการประลองของเรา
ああ、長尾家の刀比べ。
ที่งานประลองท่านนางาโอะเราไม่เคยคุยกัน
それがどうかしたのか？
覚えてるか？
เรื่องนี้เลยนะ
武家の連中が
ก่อนเราจะประมือกันข้าเชิญแม่ทัพของทุกตระกูลมาดูด้วย
刀比べを見に来てたんだ。それなのにお前は本気で打ってきて
แต่ตอนนั้นเจ้าลุกใส่ข้าเรากับเป็นศัตรูอาฆาต
腕が折れかけたぞ。
เล่นเอาแขนข้าอะไรวะอ่านไม่ทันอีกแล้ว เอ่อข้าขอโทษ
すまん。
ขอโทษก็แล้วกันนะ
初の試合であったゆえ、
ข้าเพิ่งเคยร่วมประลอง
つい浮かれてしまったのだ。
ตื่นเต้นจนควบคุมตัวเองไม่อยู่
そうだろうさ。
แน่นอนสิ
あの刀比べで
ซามูไรบนเกาะอยากเจอหลานของหลานชายของจิโตะกันทั้งนั้นแหละ
伊藤様のお色に皆会いたがった。
そんなつもりはない。
ข้าไม่เคยมองอย่างนั้นเลยนะ
生まれのいいお前と違って、
เจ้าเป็นซาไคแต่กำเนิด
俺はあの刀比べで腕前を見せて、
งานประลองนั่นคือโอกาสที่จะมีคนสนใจข้า
どこかの武家の郎党になろうと狙ってたんだ。
โอกาสข้าเป็นซามูไรรับใช้ขุนนางสักคน
俺のところに来れば話を通してやったものを。
เจ้าน่าจะมาถามข้าข้ารับเจ้าอยู่แล้ว
お前に頭を下げろって？
เพราะไม่มีใครที่ไหนจะรับหรือไม่หรือไม่ล่ะ
嫌だね。俺は一人でどうにかしたかった。
ข้าอยากจะพิสูจน์ตัวเอง
なぜ早く言わなかった。
เจ้าน่าจะเล่าให้ข้าฟังตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะ
なんでだろうな。
ก็ควรจะทำอย่างนั้นละมั้ง เอาอะอยู่ดีก็ควบม้าเร็วนะครับ
お前、小松でクロードと呼ばれてたぞ。
มีคนในโคมัตสึเรียกเจ้าว่านักรบปีศาจ
酒井様より出世したな。
แค่ซาซาไคยังไม่พอใจอีกเหรอ
どうした？お前より名が知れて不満か？
เป็นอะไรไปเล่ากลัวว่าข้าจะโด่งดังกว่าเจ้าหรือไงฮะ เออ ไอหมอนี่ เหมือนว่าจะเจอแล้วปะ เหลือกี่คนเนี่ย สี่คนเหรอ โอ้ my god
ヒロと心臓は
ฮิโร่กับชินโซล่ะ พวกมันไปแล้ว แล้วไม่กลับมาอีก
あいつら。
ไอพวกตาขาวเอ้ย แล้วมีม้าขวางเนี่ย
逃げてたと俺の苦労が水の泡かよ。
<laughs> ยังกล้าหนีทัพทั้งที่ข้าพยายามช่วยชีวิตพวกมันนะ
捕まった手下を救うなら
เรายังมีกำลังมากพอที่จะช่วยลูกน้องเจ้า
この数で十分。
戦や病や
ข้าเคยมีเคยเคยเสียลูกน้องเพราะมองโกโรคภัยและความหิว
飢えで死んだ奴はいても逃げる奴など。
แต่ไม่เคยเพราะเหตุนี้เลย
弱いのだ。
พวกมันอ่อนแอไม่ใช่ความผิดของเจ้าหรอก
お前に非はない。
ไม่รถมันบังซีนมากเลยเนี่ย
他に逃げたい者は。
มีใครอยากถอนตัวอีกไหม ม้าของริวโซเนี่ยเนี่ย
よし、落ち着いてくれ。
โอ้ม้าของริวโซโคตรโคตรแย่งซีนเลยเมื่อกี้
じき暗くなる。出発はできそうか。
手立ては道中で話そう。
เราจะคิดหาวิธีช่วยลูกน้องเจ้าระหว่างทาง เฮ้ยผมโซโล่คนเดียวได้ ผมเคยโซโล่ป้อมโซโล่ค่ายอะไรมาเยอะแล้ว
よし、てめえら行くぞ。
หมวกฟางไปเลย นี่ถ้ารวมเราด้วยก็หกคนสินะ ไหวอยู่แล้วชิว เออ คนเดียวยังไหวเลย อะไรอะ อ๋อเขา ทีพีมาให้เลยครับ ป้อมนี่อยู่ขวา อ๋อ นั่นเป็นป้อมที่ผมมาเดินเที่ยวแล้วเจอแล้วมันเข้าไปไม่ได้แน่เลย
仲間はあそこに捕まってる。
どうやって救い出す？
เจ้าวางแผนอะไรบ้าง
どうやって
แผนของข้าเหรอ
策を出すのはお前の役だろう。
ข้าขึ้นไปบนเรือมองโกได้ก็เพราะแผนของท่านนะ
うん。
อ๋อใช่
砦に入る道は一つだが守りが固い。
มีถนนสู่ป้อมเพียงเส้นเดียว ซึ่งย่อมมีการป้องกันแน่นหนา
忍び込まねばならぬだろう。
ข้าต้องเข้าไปโดยมีผู้เอ้ยโดยให้มีผู้ใดเห็น
崖の見張りが手薄だ。
มองโกไม่ได้เฝ้าหน้าผา
崖を登り壁を越えよう。
ข้าจะปีนหน้าผาและข้ามกำแพงไป
何？お前は猿か？
ทำอย่างไรล่ะ เจ้าเป็นลิงหรือไง
役立つ兵具がある。
ข้ามีอุปกรณ์ช่วย
手下は任せろ。
ข้าจะปลดปล่อยลูกน้องเจ้าเอง
うまくいけばのろしを上げる。
เมื่อรวมกลุ่มกับลูกน้องเจ้าได้ข้าจะใช้
攻め入りの合図だ。
蒙古を挟み撃ちってわけか。
สัญญาณเตือนพวกมัน
見ろ、
ให้พวกมันให้พวกเจ้าโจมตีอ๋อ
やはり策があったな。
โอเค นั่นไงข้ามีแผนแล้ว <laughs> โอเค เออ เออ เราจะปีนผาเหรอ แล้วผาตรงไหนที่เราปีนได้แล้วเนี่ย
崖に続く道を探す。
ข้าจะขึ้นผาฝั่งนี้
のろしが上がるまで隠れておれ。
ซ่อนตัวจนกว่าจะเห็นสัญญาณข้าแล้วกันนะ
おい、ジン、
โชคดีจิน
死ぬなよ。
อย่าล่วงลงมาแล้วกัน ตรงนี้เหรอครับ
走れ、影。
ไหนแวะ ปีนยังไงอะ ไม่ใช่ ไม่ผาอีกตั้งเก้าสิบเมตร เอิ่ม ฝั่งนี้เหรอ โอ้ มันต้องมีทางที่มันปีนขึ้นไปได้ นี่ไง นี่ไง ตรงนี้ ตรงนี้
飛び越えられぬか。だが鍵縄を使えばいけるはず。
อืม กดกระโดด กระโดดแล้วกดสามเหลี่ยมเพื่อ หมุนตัวกับจุดยึด จุดไหนอะ เนี่ยเหรอ โอ้โห สไปเดอร์แมน
ん？うまくいった。
<laughs> โอเค ไอ้นี่คือจุดยึด ไปเลย
お？
อืม นั่นก็ได้เหรอ เอาว่ะ เราปีนขึ้น โอ้โห
これは使い出があるな。
เฟี้ยวเกิน ฉันจะติดใจจะขอนเดี๋ยวสิ <laughs> เหมือนกันเลย นะจินนะ ของดีนะเนี้ย แต่มันต้องมีไอ้เชือกให้เราเห็นใช่ไหมมันถึงจะปีนขึ้นได้ปะ อันนี้ปีนป่ายศาลเจ้าได้นะครับ ผมมีศาลเจ้าหลายอันที่แบบว่ายังไม่ ยังไม่เคลียร์ <coughs> เอาฝั่งนี้ ขึ้นไปจิน โอเค
手前の岩場に渡れそう。
ไปเลย โหข้ามไปได้แน่นอนแหละ นี่ถ้าเรากดไม่ทันนี่คือม่องแล้วเนี่ย ม่อง ชื่อม่องเลยนะ สภาพเนี้ย หรืออยู่ดีๆแบบมันบั๊กก็ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นให้กดสามเหลี่ยมเงี้ย ไม่อยากจะพูดถึง ว่าแต่ขอฝั่งนี้ ก็อ้อมไกลอยู่นะ มันจะถึงแล้วล่ะ แหมแล้วใคร เอ้ย เอ้ย พูดไม่ทันขาดคำเลย มันเหวี่ยงไปผิดทางด้วยเนี่ย ห่วย เหวี่ยงไปผิดทางก็โดนเหมือนกันนะ ตก เอาใหม่เลย
うん。
โอเค
タカ、恩に着るぞ。
เออ ตอนแรกเหวี่ยงตัวออก ไปไหนก็ไม่รู้ งงตัวเองนะ นี่ได้เหรอ อ๋อ โห ถ้าเหวี่ยงผิดนี่ต้องระวังเลยครับ มอง มองไม่รู้ตัวฮะ โอเค เรามาถึงแล้ว
菅笠衆はどこだ。
โอเค ต้องหาวิธีหาลูกน้องริวโซให้เจอก่อนอื่นเลย เอาไอ้พวกนี้ก่อน
本当に歌っておる。
ร้องเพลงกันอยู่จริงด้วย นี่ไง
檻は散らばっているようだな。
เอาพวกคนที่มันมีธนูก่อน โดยเฉพาะเพื่อนที่มันอยู่บนป้อมเนี่ย เออผมว่าเราต้องลงเลยแหละ มันจะไม่เห็นอะไรตรงนี้ แต่เราทำงี้ได้นี่หว่า ไอ้ยะ ไอ้ยะ ปีนกำแพง ปีนหลังคาแล้วครับตอนนี้ เออผมไม่ได้อัพ skill stealth มาเยอะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันมีลูกน้องเยอะ เอ้ย มันมีมองโกเยอะขนาดไหนตรงเนี้ย แต่อย่างนี้ก็ใช้ได้อยู่ เอาไปเลย รอบสังหารเลยละกัน อืม ข้างในนี้ไม่มี มันจะไม่มี มีข้างล่างสองคนครับ ปัญหาคือสองคนนี้เราจะเคลียร์ยังไงดีวะ คนนึงมันอยู่ตรงนี้ คนนึงอยู่ตรงนี้เลย คือใกล้กันมากอะ ยังไงดีวะ สเตลแตกไหมเนี่ย ใครมันเห็นว่าทางซ้าย งงงง
Ah, huge wish wedge.
เฮ้ย ลืมลืมมันไอ้นี่ มัน <laughs> เฮ้ย เอ้าทำไมไม่ถึง มันมีหมวก ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ไหม เออ แต่ไอผมไปได้ธนูยาวมาใช่ไหมธนูยาวมันยิงมันติดหมวก ลืมมาเดี๋ยวนี้ ช่างมันแล้วกัน เออ หมอนี้มันเห็น เอาแต่อย่างนี้เพื่อนก็อยู่คนเดียวแล้วนะครับ โดนนะครับอย่างเงี้ย เปลี่ยนสแตนก่อน เผื่อไว้ มันโดนขังอยู่ตรงนั้นแน่เลยอะ เอออุ้ยชุบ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 โจโจยังไงดี ยังไงดี เอาใครมันเห็นกูอีกเนี่ย ขยันเห็นกันจังเลยวะ มีหมาด้วย โอ้โหนี่เรา double kill ได้ double kill เออสุดยอด up skill มาละ ของดีจะจัด เก็บเสบียงด้วยเลย จำได้ว่าตัวเป้งนี่มันมีเสบียง เฮ้ย ชิบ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 ขึ้นตรงนี้ดีกว่าปะ เราโดดแล้วก็ลอบสังหารเลยละกัน เออ โคตรมันตรงนั้นสองตัว เออถ้าผมยิง เฮ้ย จะเยอะไปไหนวะ เดินมา เดินไปไหนวะ เดินมานี่เหรอ มันเห็นไหมถ้าผมพุ่งเข้าไปใส่มัน โอเค เห็น จินทาโร่เลยกู ไม่เป็นไร มันเหลือไม่กี่คนละ เอ้ย เอา แตกเรียบร้อยครับตอนนี้ เดี๋ยวแตกเรียบร้อย เออ เฮ้ย ดาบใหญ่สองคนเลยเหรอ เพิ่งเห็น เออ เอ้ยเอ้ย แม่ทัพมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันมีหลายคนมาก ไง เออ เอาอีก มาอีกเหรอ มาอีก เอาละ ไอ้แม่ทัพนี่ถืออะไร ถือหอก เฮ้ย มัน มันใช้อะไรกันอะ มาดิ เฮ้ย เอา อ้าวตีไม่โดนเฉยเราอะฮะยังไงนี่นี่ไงนี่ไงแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยถือมีด ถือมีดเหรอมีด ทีเดียวมอง หมดแล้วมั้งไม่รู้ว่าปลดปล่อยอะไรแล้วกัน <laughs> อยู่ดีก็เตลแตกเฉย
酒井さん。
ท่านซักไค
無事のようだな。
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ええ、なんとか。
ค่าดีขึ้นแล้วครับ
あんた、どうやって入った？
กี่คนเนี่ย
戦に備えろ。
合点だ。
สามคนเองเหรอ สี่คน นำไปเลย แล้วเราเคลียร์หมดป้อมแล้วมั้งเนี่ย อ๋อแต่มีหกมีหกคนที่เราต้องช่วยเหรอ เดี๋ยวนะผม แล้วอีกสองคนอยู่ไหนอะ อย่าบอกนะว่าตรงหมาเมื่อกี้ โหเก็บไปร่วมกับหมาแล้วเนี่ย โคตรแย่เลย ตรงนี้ปะ นี่ไง เก็บของหน่อยแล้วกันนะ นี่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 
力を合わせないとな。
แหมร้องเพลงกัน
外におる。
ส่วนนี้ไม่ใช่หมาเอาหมีดีกว่า ปล่อยหมีออกมาได้ปะ อ๋อเดี๋ยวมันตีทิ้งได้เลย อ๋อช่วยข้าสู้หมีหน่อย ไม่ช่วยแล้วก็มันจะมาเยี่ยอะไรอีกวะ <laughs> ห่วยกูตีอยู่คนเดียวเลย เอาล่ะได้เวลาฟาร์มของขอเวลาแป๊บ โอเคน่าจะหมดแล้วครับเฮ้ยเอาเดี๋ยวมีมองโกเหลือเลยเนี่ย โอ้ สามคน อายมากันสามคนเนี่ยเดี๋ยวลองใช้อันนี้ให้ดูนะครับ คือทะลุหมวก นี่ไง อันนี้งงเอาเอา เดี๋ยวตรงนู้นก็ยังมีเหรอเนี่ย นี่ไงเต็มหน้าไป รอบสองหัน นี่ นี่ไงนี่ไงฮะ หมดยัง ตีตีตี นี่ มีคนเป่าอีกอะเฮ้ยเอาใครยิงอะไรมาวะ เอาไม่ใช่ฝั่งข้างหลังมันหมดแล้วเหรอ เอาไหนอะ เอางงๆนะผมเนี่ย <laughs> นี่ต้องมีคนหนึ่งเดี๋ยวมันยิงธนูมาเมื่อกี้ปิ้วปิ้วอะ ใช่ปะ หรือฝั่งเราที่ยิงธนูวะเนี่ย ฝั่งเราน่าจะเป็นแต่ดาบไม่น่ามีธนูหรอก ดูซิว่าเรามีของอะไรให้เก็บได้ครับ เอาทุกอย่าง ไหนๆก็มาละ เอาท้าดวลเลยมา ใคร โอ้ยรุ่น ธนูเนี่ย รอดได้ไงไม่รู้
のろしを上げて竜像を入れよう。
เอาล่ะเรียก <laughs> เรียกริวโซเขามาบุก มันต้องเรียกจริงเหรอมันหมดค่ายแล้วนะเนี่ยริวโซ
明日はきっといい日だ。
คนเดียวนะเนี่ย
そうなのかもな。
よし、竜蔵、いつでも来い。門を開けねば。
อืมของล้ำค่ามองโก อ๋อ มัน มันมีข้างนอกด้วยปะเออ เราต้องออกไปช่วย รุมมันสองฝั่ง ไปเลย นี่ไง เพียบ โอ้โห เดี๋ยวนะ เอาของขว้างระเบิดเลยดีกว่า
各々
โอ้โหโคตรเยอะ
自由を勝ち取れ。
เยอะจริง ไปเลย โอ้ ระเบิด โอ้โห โคตรรุนแรง ระเบิด โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว แม่งอย่างนัวเลยตอนนี้ ตอนนี้นัวโคตรโคตร เออ อ่า ใคร อุ้ย ระเบิดมั้ง ระเบิดมันดีขนาดนี้เลยเหรอ เพิ่งรู้ โอ้ รู้ขนาดนี้ใช้ตั้งนานแล้ว เออ หมด ระเบิดทีเมื่อกี้หายทั้งกองเลย เอาโทษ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 ฟันผิด เอาริวโซจัดการหมอนั้นไปแล้วกันนะ ได้วะเนี่ย อ่ายังไม่มีใครตีอีก กูยังงงเลย เออ หมดยัง
くれると信じてました。
นึกแล้วว่าต้องไม่ลืมพวกเรา
次は逃がしはしない。
いつ迎えが来るか仲間と賭けをしてたんです。
เราพนันกันว่าท่านจะใช้เวลานานเท่าไหร่
<laughs> 負けちまった。
เหมือนข้าจะ
<laughs>
酒は持ってきたよな。
แพ้แล้วเดี๋ยว บอกว่าท่านจะนำสาเกมาด้วยนะ <laughs>
一体どういうことだ。
เจ้าต้องไม่เชื่อแน่
さっぱり意味がわからねえ。
ไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย
どうした？
เรื่องใดล่ะ
蒙古はうまい飯をくれたってよ。
ลูกน้องข้าบอกว่ามองโกไม่ได้ทำร้าย
それだけじゃねえ。
แต่กลับปันอาหารให้
拷問もなしだ。
อาหารดีเสียด้วย
そりゃ歌も許すはずだぜ。
มีหน้าล่ะ พวกเขาถึงได้ร้องเพลงกันในคืนก่อน
無事であったことを喜べ。
ดีใจเถิดที่เขาปลอดภัย
だが、どうしてあいつらに飯を食わせる？
แล้วมองโกจะปันอาหารให้ทำไมเล่า
見返りを求めたのかもしれん。
พวกมันคาดหวังสิ่งตอบแทนบางอย่างนะสิ
助かったよ。
ขอบคุณจิน
あいつらは、
ลูกน้องข้า
俺のすべてだ。
สำคัญต่อข้ามาก เอ๊ พูดแบบนี้มัน ทำไมผมรู้สึกเหมือน เราต้องสู้กับกลุ่มหมวกฟางวะ เอาละขึ้นมาได้แต่ขอเกี่ยวต้องไปพบยูมาในโคมัสึนะครับ
小松でユナに会わなければ。
โอเค เสร็จไปอีกหนึ่ง quest ตอนนี้คนก็น่าจะครบแล้วล่ะ วิได้ skill แต้มเทคนิคมาด้วย เดี๋ยวผมขอเก็บของนิดนึงก่อนแล้วกันนะ ฝั่งข้างหน้าเหมือนยังไม่ได้เก็บ เอ่อ มีอะไรไหมอะ ผมได้เหล็กมาแล้วแต่ไม่รู้พอสำหรับอัพหรือยังครับ อยากอัพอีกขั้นหนึ่งอะ นี่เราสามารถตีได้เลย ไม่ต้องมานั่ง <laughs> ไม่ต้องมานั่งแกะแงะอะไรเงี้ย แต่ตีน่าจะมีเสียง ถ้าภารกิจ stealth นี้น่าจะ น่าจะยาก มันได้เหล็กแต่มันไม่ค่อยได้เหล็กกล้าเนาะ เฮ้ยนี่เหล็กเยอะเลย ระเบิดดินดำได้คืนมาด้วย สุดยอด เหมือนจะหมดแล้วครับ ผมขอดูก่อน เหมือนจะอัพไม่ได้ โอ้โห เหล็กกล้าต้องใช้สี่ เหล็กธรรมดาอีกห้า โอเค